ฉัน นางสุกัญญาเขียวเสนนะคะ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู คนที่ชักชวนมานะคะก็คือ พี่ดาด้า แล้วก็น้องอ้อยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกและความประทับใจนะคะ ก็เหมือนที่พูดนะคะกัลยาณมิตรแล้วก็อาหารนะคะอาหารเราก็ได้ทานมังสวิรัตินะคะ อาหารมีทุกมื้อก่อนที่เราจะทานเราก็ได้อธิษฐานได้กล่าวคำขอบคุณนะคะก็จะเป็น แล้วก็อาหารทุกมื้อที่เราได้ทานก็ อร่อยค่ะก็ต้องขอบคุณแม่ครัวนะคะที่ท่าน ให้อาหารเรา ทุกมื้อที่อร่อย แล้วก็ ห้องพัก ก็ ดีนะคะมีเครื่องอำนวยความสะดวกยิ่งน้ำนะคะน้ำก็ถือว่าแต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีแต่ว่าเราไปอาบครั้งไหนก็เย็นสบายแล้วก็มีแบบไม่ได้ขาด นะคะอันนี้เรื่องน้ำเรื่องไฟอะไรเราคือทุกอย่างมันเหมาะกับ สถานที่นะคะถึงจะไกลเดินทางมาไกลอย่างนี้ก็อำนวยความสะดวกเพราะถึงว่ามันอยู่ในบนภูเขานะคะเนาะก็ถือว่าเป็นสถานที่ ที่ให้ความสุข ให้ความรู้สึกอะไรดีๆทุกอย่างพอมาแล้วเหมือนกับสวรรค์บนดินอะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้เป็นสวรรค์บนดินจริงๆนะคะแล้วก็อาจารย์พ่อนะคะเวลามาบรรยายหรือว่า มาสอนนะ ท่านจะ ไม่เป็นแบบว่าลักษณะการอบรมการอะไรจะซีเรียสใช่ไหมคะท่านผู้อบรมก็จะซีเรียสแต่ท่าน อาจารย์พ่อจะแบบ relax กับเราเลยคุยแบบ วู้นี่แบบทำให้เราคนที่อบรมใช่ไหมจะเกรงแต่ไม่เกรงนะคะหัวเราะกันถึงบทหัวเราะก็หัวเราะเพราะว่า ก็คุณเนี่ยวิทยากรที่บรรยายคือ ท่านอาจารย์พ่อเนี่ยบรรยายได้แบบ สุดยอดได้แบบรู้เลยว่า ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะคะทำให้การอบรมนี้ดำเนินไปด้วย ความสนุก แล้วก็สิ่งที่จะ กลับไป ก็จะนำในที่ได้อบรมเนี่ยค่ะไป ปฏิบัติไป ขยายผลหรือว่า ไปพูดให้กับ ญาติพี่น้องให้ ทุกคนที่เรารู้จักได้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นยังไงนะคะก็ต้องขอ พระคุณอาจารย์พ่อแล้วก็อาจารย์แม่แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่มีน้ำใจให้กับ ดิฉันนะคะประทับใจขอบคุณมากค่ะ